สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยนะคะ มาพบเจอกับพี่ใจอีกแล้วนะคะ มาพบเจอกับพี่ใจพารวย พี่ใจจะพามาสรุปห้าลาวของวันที่สิบเจ็ดกันก่อนเนาะ อ่า พี่น้องจ๋าเรามาสรุปกันเลยนะคะ เพื่อนๆก่อนจะไปต่อที่สิบแปดเนาะเราต้องมาสรุปของเมื่อวานก่อนนะคะ สำหรับลาวสตาร์นะคะ ผลที่ออกหนึ่งสี่ศูนย์หกแปดนะคะ พี่น้องจ๋า สี่ศูนย์ตัวนี้นะพี่น้อง อ่า พี่ใจก็จะทำมาให้ดูอยู่ตลอดเลยเนี่ย เห็นไหม เจ็ดกับสี่เลขพี่น้องนะคะ สี่ศูนย์เนาะ มาในชุดรวม แล้วก็มี อ่า เป็นเลขตัวแทนนะคะ หกแปดค่ะพี่น้องจ๋า หกแปด อ่า หกแปดนะคะ มา อ่า หกแปด ในในใน อ่า ในชุดรวมนะคะ ชุดรวมตัวเด่นรวมนะคะ พี่น้อง หกแปด เนาะ สำหรับต่อไปลาวสามัคคีค่ะพี่น้องผลที่ออก เก้าสองเก้าสามเก้า นะคะ สองเก้าเก้าสอง พี่น้องจ๋าถ้าเป็นเก้าก็ตัวนี้นะ นี่อันนี้จับคู่ได้พี่ใจบอกใช้จับคู่เขาก็มาใน เก้าสอง ตัวนี้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าสอง แล้วก็เข้าในเด่นวิ่งรูดสองด้วยนะคะ สามเก้าเก้าสาม ค่ะพี่น้องจ๋า สามเก้าเก้าสาม เนาะก็จะเป็นอ่าถ้าเป็นเก้าก็ตัวนี้นะพี่น้อง อ่าเห็นไหมคะพี่ใจก็ทำไว้ให้แล้วก็ลูกศรชี้ไปว่าถ้าเกิดใครหยิบจับตัวไหนไปก็จะเอาไปด้วยก็เท่ากับตัวนี้ก็เข้า สองเด้งนะวิ่งรูดสองเด้งค่ะพี่น้อง อันนี้รูด นะคะสองเด้งนะคะแต่ถ้าใครเจาะถ้าใครเจาะพี่ใจบอกว่าในนี้สามารถจะเอาไปจับคู่กันได้เจาะถ้าใครเจาะได้ก็ อ่าเจาะไปนะพี่น้อง อ่าต่อไปลาว วี ไอ พี ค่ะลาว วี ไอ พี ผลที่ออกสองห้าเจ็ดห้าสองนะคะพี่น้องจ๋า ห้าเจ็ดก็มานะคะพี่น้องจ๋าห้าเจ็ดมาห้าสองมา นี่ห้าเจ็ดนี่นะคะพี่น้องจ๋าห้าสองก็มานี้เลย นะห้าสองมีในนี้ด้วยนี่ห้าเจ็ดนะคะ อ่ามาชุดรวมนะคะมาชุดรวมเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ห้าบนห้าล่างเลยอันนี้นะคะ ชุดรวมนะสำหรับ วิ่งลูดหลุดนะคะรอบนี้ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋าสามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกหกเจ็ดหนึ่ง ห้าหกนะคะพี่น้อง เอ่อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเรามีไหมนี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเราก็มีอยู่ในชุดรวมเด่นรวมนะ เอ่อถ้าเกิดใครไม่ไม่ได้อยากจะไปดูเยอะนะคะพี่น้องสามารถเอา เด่นรวมอะไปวิ่งรูดแล้วก็ดูตัวเจาะได้เลยนะชอบรอบไหนใส่ไปเลยเพราะว่า เท่าที่พี่สังเกตพี่ใจสังเกตดูเด่นรวมนี่ก็จะเข้าทุกวันนะคะพี่น้องจ๋า อ่าถึงไหนแล้วเจ็ดหนึ่งเนาะเจ็ดหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ห้าหก อ่าเข้าวิ่งลูดด้วยนะคะหกมีไหมหกมี หกมีแต่ว่ามีห้าหกนี่ตัวเจาะเลยนะคะพี่น้องห้าหก เข้าเอ่อ ตัวเด่นวิ่งรูดแล้วไปจับคู่กับห้าหกนี่ค่ะพี่น้อง เข้ามาด้วยกันพี่ใจบอกใช้จับคู่ ถ้าสามตัวนะเดี๋ยวนะพี่ใจนึกว่ามันจะมีสามตัวนะ ในข้างบนเก้าสองเก้าเนี่ยจะเป็นเลขหามเนาะเก้าสองเก้าแล้วก็ สองห้าเจ็ดพี่น้อง สามตัวใน เด่นรวม นะคะ อ่าพี่ใจอยู่บอกเลยให้ใช้จับคู่สองตัวสามตัวได้เลยพี่น้องมีสามนะ หกเจ็ดหนึ่ง พี่น้องหกเจ็ดหนึ่ง อ่ะหก เจ็ด อ๋อหนึ่งไม่มี <laughs> ขอโทษขออภัยกับพี่น้องจ้ะ เนาะ อ่าโอเคแล้วไปถึงไหนแล้ว ถึง สามัคคีแล้วเนาะ โอเคบอกผลไปแล้วต่อไปสตาร์ วี ไอ พี ค่ะพี่น้องสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออกเจ็ดแปดหนึ่ง เก้าสองนะคะพี่น้อง เก้าสองก็จะเป็น ในนี้เลยพี่น้อง จับคู่กันนี้ เก้าสองนะคะถ้าเก้าก็จะเป็นตัวนี้นี่เก้าสอง อ่าถูกไหม นะคะแปดหนึ่งหนึ่งแปดไม่มีนะคะพี่น้องแปดหนึ่งแปดไม่มีวิ่งรูดก็หลุดไปโอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะไปต่อของวันที่ สิบแปดกันเลยนะก่อนจะไปต่อวันที่สิบแปดแล้วก็มาฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า อันนี้ใช้จับคู่ได้นะ อ่ะมันไม่มีที่รองนะพี่ใจไม่ถนัดเขียนนะคะ อ่าโอเคเราก็มาดูตัวเด่นนะตัวเด่นพี่ใจก็วางให้ศูนย์เนี่ยจะมีเบิ้ลก็วางไว้ให้นะคะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะคะอันนี้ต้องเอาไปเป็นชุดนะอันนี้ต้องเอาเป็นชุดนะคะพี่น้อง นะคะสี่กับเจ็ด หกกับเก้าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะ สำหรับแปดก็จะเป็นแปดมีแปด สาม อ่าถ้าใครไม่ชื่นชอบตัวที่พี่ใจติ๊กสีแดงให้เจาะให้ก็สามารถเลือกหยิบจับเอาได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขพี่ใจก็วางไว้ในล็อกของเขานะคะเพื่อนจ๋า สำหรับแยกเด่นวิ่งรูดนะอันนี้เน้น เน้นสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่านะคะสลับสตาร์ก็สามสี่ดูตัวเลขอ่า เลขอ่าพี่น้องเขาด้วยนะคะ ก็สามัคคีหนึ่งกับเจ็ดลา วี ไอ พี สามกับสองสามัคคี V ก็ศูนย์ เก้านะคะสตาร์ วี พี ก็หนึ่ง สองนะคะพี่น้องจ๋าโอเคสำหรับคลิปนี้พี่ พี่ใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกอ่าที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะพี่น้องจ๋าก็ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ